สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะ ประจำวันที่ 30 พฤษภาคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็0กับ3 6กับ8 0 0 0 3 0 4 0 6 0 8 3 0 3 2 3 3 3 4 3 6 3 8 3 8 6 0 3 3 8 6 0 7 6 0 จับคู่ก็ 0 3 3 0 6 8 8 6 8 0 0 8 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ 1กับ4 7กับ0 1 0 1 4 1 5 1 7 1 8 1 9 4 0 4 1 4 2 4 4 4 6 4 7 4 9 0 1 7 7 4 0 4 1 7 7 1 5 นะคะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 7 0 0 7 4 7 7 4 1 0 0 1 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ ลาวสามัคคีกับสามัคคีวีเด้อเฉพาะกิจกับ VIP นะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ